สวัสดีค่ะ พบกับรายการ วี อาร์ Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันปวีณาศรีบัวชุมค่ะ ครอบครัวเข้มแข็งเป็นแรงใจทหารกล้า คือคำขวัญของสมาคมแม่บ้านทหารบก ที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนนโยบายของกองทัพบก ที่ยึดมั่นการธำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์และประชาชน รวมทั้งดำเนินงานในภารกิจสำคัญ เพื่อช่วยเหลือดูแลครอบครัวกำลังพลกองทัพบก อย่างดีที่สุดมายาวนานกว่า สี่สิบหก ปีค่ะ พลตรีหญิงพิมพิสาจิตแก้วแท้ นายกสมาคมแม่บ้านทหารบก เป็นประธานเนื่องในวันสถาปนาสมาคมแม่บ้านทหารบกครบรอบ สี่สิบหก ปี โดยนายกสมาคมแม่บ้านทหารบก พร้อมด้วยอุปนายกสมาคม ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขา ได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ณ สมาคมแม่บ้านทหารบก ถนนวิภาวดีรังสิต โดยนิมนต์พระสงฆ์สิบรูปจากวัดโสมนัสราชวรวิหาร มาประกอบพิธี เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่สมาชิกสมาสมาคมแม่บ้านทหารบก ทั้งในกรุงเทพมหานคร และสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขาทั่วประเทศ สำหรับสมาคมแม่บ้านทหารบกได้เริ่มจัดตั้งเป็นชมรมแม่บ้านทหารบก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ต่อมาภายหลังได้จดทะเบียนเป็นสมาคมแม่บ้านทหารบก เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยมีคุณหญิงแสงเดือนนาคนคร เป็นนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกท่านแรก และเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ในโอกาสที่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์สมาคมแม่บ้านทหารบก เหล่าสมาชิกแม่บ้านทหารบกจึงยึดถือวันดังกล่าว เป็นวันสถาปนาสมาคมแม่บ้านทหารบก นับแต่นั้นเป็นต้นมา และได้จัดตั้งเป็นองค์กรหรือสถานสาธารณกุศลลำดับที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ตามประกาศของกระทรวงการคลัง ทั้งนี้ตลอดระยะเวลา สี่สิบหก ปี สมาคมแม่บ้านทหารบกได้ยึดมั่นการปฏิบัติ ตามคำขวัญที่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ในการช่วยเหลือครอบครัวกำลังพล ในด้านอาชีพเสริมและสวัสดิการต่างๆ ที่ว่าครอบครัวเข้มแข็งเป็นแรงใจทหารกล้า ต่อยอดการสนับสนุนการทำงานของข้าราชการกองทัพบกที่เป็นเสาหลักของครอบครัวอย่างเต็มความสามารถปัจจุบันสมาคมแม่บ้านทหารบกภายใต้การนำของพลตรีหญิงพิมพิสาจิตแก้วแท้ นายกสมาคมแม่บ้านทหารบก ได้ดำเนินงานสนับสนุนนโยบายกองทัพบก เพื่อเทิดทูนและรักษาสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และดำเนินการเพื่อประชาชน ตลอดจนดำเนินโครงการสำคัญเพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวกองทัพบก ให้ครอบคลุมทุกด้าน เพื่อเป็นสวัสดิการที่ดีอย่างต่อเนื่อง เติมพลังใจให้ด้วยความรักและความห่วงใย ซึ่งประกอบด้วยโครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษของกำลังพลกองทัพบก โครงการปันน้ำใจสู่คู่สมรสที่ทุพพลภาพของกำลังพลกองทัพบก โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และอาชีพเสริม ปลดหนี้สิน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ โครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม โครงการศูนย์การเรียนรู้ โครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และโครงการทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีสำหรับบุตรกำลังพลกองทัพบก และในโอกาสวันสถาปนาสมาคมแม่บ้านทหารบกที่ปีนี้จัดขึ้นในวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกพร้อมคณะกรรมการสมาคม และประธานแม่บ้านสาขาได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติราชการสนามที่ตึกเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าซึ่งประกอบด้วยสิบโทสุพจน์เจริญสุขสังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง ที่ได้รับบาดเจ็บถูกสะเก็ดระเบิดที่ศีรษะขณะปฏิบัติหน้าที่ในอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานี อาสาสมัครทหารพรานนาวินสุพิศะสังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุขณะปฏิบัติหน้าที่ในอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี และได้เข้าเยี่ยมสิบโทอนุชานาลาดสังกัดกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ ห้า ที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาที่พักรักษาตัวอยู่ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ หก รอบเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่งทั้งสามนายได้รับการรักษาดูแลเป็นอย่างดี โดยนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกได้มอบสิ่งของเยี่ยมและเงินบำรุงขวัญพร้อมได้สอบถามอาการและรักษาจากการจากแพทย์อย่างใกล้ชิดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารหาญผู้เสียสละและทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติและประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างทุ่มเทมาโดยตลอด การดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของกำลังพลกองทัพบกโดยเฉพาะกำลังพลที่มีบุตรที่มีความต้องการพิเศษและคู่สมรสที่ทุพพลภาพเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่สมาคมแม่บ้านทหารบกได้ต่อยอดพัฒนาโครงการมาอย่างต่อเนื่องนะคะจนได้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมได้เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นของบุตรที่มีความต้องการพิเศษติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
ร้านตุ้มโฮมร้านขายอาหารอีสานภายในพื้นที่บ้านพักกำลังพลของกรมทหารช่างที่ สิบเอ็ด ค่ายบุรฉัตรจังหวัดราชบุรีเป็นร้านของน้องพีคหรือเด็กหญิงณัฐประภัสขันตี สาวน้อยวัย สิบสาม ปีที่มีความพิการด้านสติปัญญาและการเรียนรู้ มีพัฒนาการที่ช้ากว่าเด็กปกติ เป็นบุตรของจ่าสิบเอกกฤษณชัย และนางวิภาพรขันตี กำลังพลกรมทหารช่างที่ สิบเอ็ด นับเป็นครอบครัวที่มีบุตรมีความต้องการพิเศษครอบครัวหนึ่ง ที่ได้รับการดูแลจากสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมการทหารช่าง ตามโครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษของกำลังพลกองทัพบกมาอย่างต่อเนื่องจนสามารถเข้าร่วมมาตรา สามสิบห้า โดยได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเงินทุนในการประกอบร้านอาหาร โครงการอาหารตามสั่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากกระทรวงแรงงาน
เออใครอยากจะเข้าโครงการนี้ คุณพ่อก็ อ่าบอกว่าเอออยากเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปทำโครงการ เรื่องเอกสารจะเป็นคุณพ่อดำเนินการค่ะ ทางสมาคมก็ดูแล support โดยการมาช่วยอุดหนุน ช่วยดูคือดูแลอยู่ห่างๆ แล้วก็มา ผู้บังคับบัญชามาอุดหนุนมาดูแลค่ะ
การให้โอกาสและมองเห็นครอบครัวกำลังพลที่มีบุตรพิการหรือมีความต้องการพิเศษ นับเป็นเป้าหมายสำคัญที่สมาคมแม่บ้านทหารบก ภายใต้การนำของพลตรีหญิงพิมพิสาจิตแก้วแท้ นายกสมาคมแม่บ้านทหารบก ให้ความใส่ใจเป็นอย่างยิ่งด้วยความห่วงใย เพราะถือว่าครอบครัวกำลังพล เปรียบเสมือนกำลังใจหลักให้หัวหน้าครอบครัว ปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีบุตรของกำลังพลที่มีความต้องการพิเศษ อยู่ในความดูแลของสมาคมแม่บ้านทหารบกทั้งสิ้น หกร้อยยี่สิบสี่ ราย และในห้วงที่ผ่านมา นายกสมาคมแม่บ้านทหารบก ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการและเยี่ยมเยียนอย่างใกล้ชิด ในกองทัพภาคต่างๆ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับการสนับสนุนครอบครัวของน้องพีค ที่นอกจากจะช่วยเหลือด้านเงินทุนในทุกปีแล้วอย่างช่วยสนับสนุนสินค้าวางขายหน้าร้าน และทำการตลาดออนไลน์ขายต้นไม้ เพื่อให้น้องพีคได้ฝึกพัฒนาในการปลูกต้นไม้ และฝึกฝนให้มีทักษะในการค้าขายเพื่ออนาคตต่อไป ซึ่งเป็นไปตามพันธกิจของสมาคมแม่บ้านทหารบกที่ว่า ครอบครัวเข้มแข็งเป็นแรงใจทหารกล้า
ก็เหมือนการทำมาตราสามห้าตรงนี้ ถ้าเกิดวันหนึ่งไม่มีพ่อหรือไม่มีแม่น้องเขาสามารถที่จะทำได้ ซึ่งณปัจจุบัน แม่ได้มีการฝึกให้น้องทำกับข้าว พัฒนาการน้องดีขึ้นมาก ในส่วนของการดูแลตัวเอง การรับผิดชอบต่อตัวเองนะคะ อ่าก็คืออย่างเงี้ยเข้าห้องน้ำได้อาบน้ำได้สระผม เวลาบอกให้อาบน้ำสระผมเขาสามารถทำได้หมดทุกอย่าง ทำด้วยตัวเองทำได้ทุกอย่าง ใช้ไปซื้อของ สิ่งไหนที่เขาสามารถพูดได้ ไม่ต้องเขียน แต่ถ้าเขาพูดไม่ได้จดให้เขา เขาก็จะเดินไปซื้อของเองได้
ขณะเดียวกันบุตรกำลังพลที่มีความต้องการพิเศษในหน่วยอื่นๆทั่วประเทศ สมาคมแม่บ้านทหารบกได้ให้การดูแลเอาใจใส่ไม่ขาดสาย จนสามารถมีพัฒนาการที่ดีทางกายภาพและอารมณ์ สร้างรอยยิ้มและเติมเต็มความสุขให้กับครอบครัวกำลังพล เพื่อให้มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่และใช้ชีวิต รวมทั้งครอบครัวเหลาสะอาดที่มีร้อยโททิวานนท์เหลาสะอาด รองผู้บังคับกองร้อย กองบังคับการกองพันทหารม้าที่หกกรมทหารม้าที่หกในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชชนนีที่มีบ้านพักอยู่ภายในค่ายศรีพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่น ซึ่งนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกและคณะได้ไปเยี่ยมเยียนมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับบุตรของกำลังพลที่มีความต้องการพิเศษในหลายหน่วยจำนวนหกรายในจำนวนนี้มีเด็กหญิงปิยพัฒน์เหลาสะอาดนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัยอำเภอเมืองขอนแก่นรวมอยู่ด้วย
เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะที่ที่ได้รับการช่วยเหลือมา ก็รายได้หลักๆเลยก็แบ่งเป็น สองส่วนนะคะเป็นทุนการศึกษาแล้วก็ เป็นค่าเดินทาง ไปหาหมอนะคะที่โรงพยาบาลจุฬา ก็แบ่งเป็นสองส่วนเนี่ยค่ะหลักๆเลยเพราะว่ามัน ค่าใช้จ่ายสูงนะคะเวลาไปหาหมอ
การได้เห็นลูกที่เป็นแก้วตาดวงใจมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนั่นคือพลังใจในการสู้ชีวิตและทำหน้าที่เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์อย่างเข้มแข็งด้านเพราะสวัสดิการดีๆจากกองทัพบกและสมาคมแม่บ้านทหารบกโดยที่ผ่านมาผู้บังคับบัญชาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างเดินทางเข้าไปดูแลด้วยความห่วงใยอย่างต่อเนื่องซึ่งสร้างความซาบซึ้งใจให้กับครอบครัวกำลังพลที่ได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างมาก
ขอพระคุณ ท่านนายกสมาคม แม่บ้านทหารบกนะคะแล้วก็ทีมงานสามประสานนะคะ ตลอดจนผู้บังคับบัญชา หน่วยงานรัฐนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือ เรื่อง ต่างๆ ก็ ปัจจุบัน ชีวิตความเป็นอยู่ครอบครัวก็ดีขึ้นนะคะ
และภายในกองบังคับการกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ห้าค่ายมหาจักรีสิรินธรอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาที่มีจ่าสิบเอกมานะเพชรแก้วทำงานอยู่โดยจ่าสิบเอกมานะเป็นบิดาของนายชยังกูลหรือน้องเคนเพชรแก้วเด็กพิเศษกลุ่มออทิสติกในโครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษของกองทัพบกที่ได้รับการดูแลจากสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สี่ด้วยการสนับสนุนให้ครอบครัวเพชรแก้วมีอาชีพเสริมนำภาพวาดของน้องเคนไปเป็นลายผ้าบาติกและแปรรูปเป็นสินค้าออกวางจำหน่ายทำให้น้องเคนเข้ามามีส่วนร่วมออกแบบเขียนลายผ้าบาติกซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของหน่วยช่วยให้น้องเคนมีสมาธิใจเย็นขึ้นส่งเสริมพัฒนาการได้เป็นอย่างดี และนี่คือผลิตภัณฑ์แปรรูปผ้าบาติก มีทั้งหมวก หน้ากากอนามัย กระเป๋า ถุงผ้าต่างๆ ล้วนเป็นลวดลายที่น้องเคน บุตรที่มีความต้องการพิเศษ ของจ่าสิบเอกมานะเพชรแก้ว ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ออกแบบรังสรรค์ผลงานออกมาอย่างน่าดูชม ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเป็นที่สนใจชื่นชอบของลูกค้าจนผลิตไม่ทัน เป็นความปลื้มใจของครอบครัวที่ได้เห็นบุตรชาย มีชีวิตอย่างมีคุณค่าการให้ความสำคัญกับครอบครัวกำลังพลที่มีความต้องการพิเศษของสมาคมแม่บ้านทหารบก ด้วยความรักความห่วงใยในครอบครัวทหารบก จนทุกวันนี้เห็นผลเป็นรูปธรรม จากการพัฒนาของบุตรที่มีความต้องการพิเศษที่ดีขึ้น สร้างรอยยิ้มลดความกังวลให้กับทหารผู้เป็นเสาหลักของครอบครัว จึงเป็นความสำเร็จอีกด้านหนึ่งของสมาคมแม่บ้านทหารบกนั่นเพราะครอบครัวกำลังพลคือครอบครัวเดียวกัน และนอกจากโครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษของกำลังพลกองทัพบกแล้ว สมาคมแม่บ้านทหารบกยังให้ความสำคัญและใส่ใจดูแลคู่สมรสที่ทุพพลภาพให้มีการพัฒนาที่ดีขึ้นอีกด้วย
และการช่วยเหลือประชาชนในหลากหลายสถานการณ์ก็เป็นสิ่งที่ทหารปฏิบัติอยู่เสมอนะคะ เพราะทหารคือที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ ที่บ้านห้วยต้นพึ่งหมู่ที่ สิบสาม ตำบลกลางดง อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย พันเอกศักดิ์สิทธิ์นินจันทร์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัย พร้อมร่วมกับนางสาวยุพินจงแจ่มฟ้า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงบอน และนายสิริขวัญอยู่สถิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบึงบอนลงพื้นที่นำถุงยางชีพและหน้ากากอนามัย ไปมอบให้กับผู้ด้อยโอกาสและผู้ป่วยติดเตียง ในพื้นที่บ้านห้วยต้นพึ่ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้า ราย ประกอบด้วยนางสุพรรณ สุวรรณริน อายุ เจ็ดสิบหก ปี นางมาลียะโพ อายุ หกสิบหก ปี นางชัยแสง อายุ เจ็ดสิบสาม ปี นายบุญมีสุภามาตา อายุ หกสิบห้า ปี และนางเตรียมกุลกาศ อายุ เก้าสิบ ปี ซึ่งทั้งหมดเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหว พร้อมกันนี้ได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนดำรงการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ และรณรงค์ให้เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้น เข็มที่ สาม โดยเฉพาะกลุ่ม หกศูนย์แปด ที่จังหวัดเชียงรายชุดปฏิบัติการร่วมกอรมนจังหวัดเชียงราย บูรณาการร่วมกับหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้แม่จันร่วมกันออกลาดตระเวนป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการป่าไม้ บริเวณพื้นที่อำเภอแม่จันตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหา การทำลายทรัพยากรป่าไม้และการบุกรุกที่ดินของรัฐและการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเสริมสร้างการปฏิบัติงานด้านการป้องกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของส่วนราชการและหน่วยงานที่รับผิดชอบในการป้องกันและปราบปรามการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ นักเรียนในสิบทหารบกเข้าร่วมโครงการช้างเผือกมวยไทยกันอย่างคึกคักนะคะโดยในวันแรกหัวหน้าครูฝึกโรงเรียนมวยไทยลุมพินีได้เน้นการฝึกท่าพื้นฐานให้ชำนาญก่อนค่ะเพื่อที่จะสามารถนำมาใช้เป็นวิชาป้องกันตัวหรือต่อยอดเป็นนักกีฬามวยไทยมืออาชีพ ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกเดินหน้าโครงการช้างเผือกมวยไทยเพื่อเผยแพร่มวยไทยในหน่วยทหารให้ทหารทุกนายมีพื้นฐานมวยไทยที่ถูกต้องและสืบสานศิลปะการต่อสู้ที่เป็นมรดกของชาติไทยโดยได้เริ่มดำเนินการที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเป็นแห่งแรกและดำเนินการต่อไปที่โรงเรียนในสิบทหารบกศูนย์การทหารราบและกองพลทหารราบที่เก้าสำหรับโรงเรียนในสิบทหารบกและศูนย์การทหารราบได้เริ่มเปิดการฝึกไปแล้วนะคะเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาณสนามฝึกโรงเรียนในสิบทหารบกค่ายโยธินศึกษามหามงกุฎจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สำหรับการฝึกมวยไทยนั้นมีวิทยากรครูฝึกจากโรงเรียนมวยไทยลุมพินีนำโดยพันเอกนพเก้าศรีบุญเรืองหัวหน้าครูฝึกได้ให้ความรู้ทักษะพื้นฐานที่สามารถนำไปใช้ได้จริงเพื่อให้นักเรียนในสิบทหารบกมีทักษะขั้นพื้นฐานที่ถูกต้องสร้างสมรรถภาพร่างกายที่แข็งแรงนำไปสู่บุคลิกภาพลักษณะท่าทางทหารที่ดีเกิดความเชื่อมั่นในตนเองมีความกล้าหาญและมีระเบียบวินัย
อ๋อความรู้ขั้นพื้นฐานอย่างที่ถูกต้องครับเป็นนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกครับและอีกอย่างหนึ่งก็เป็น pattern เดียวกันทั้งหมดต้องการให้มวยไทยเป็นศิลปะประจำชาติ สอดคล้องกับนายกรัฐมนตรีที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้วันแรกนี่น้องๆให้ความสนใจหรือว่าเขามี อ่า ความสนใจกันยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งใจฝึกกันดีครับเพราะว่าเราก็มาฝึกครูที่นี่อีกแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วประมาณหกสิบท่านครับเป็นผู้ช่วยครูครับ
สำหรับบรรยากาศการฝึกมวยไทยในวันแรกน้องๆนักเรียนในสิบต่างตั้งใจเรียนรู้และปฏิบัติตามที่ครูฝึกสอนและแนะนำอย่างตั้งใจโดยในช่วงนี้เน้นเรื่องการเคลื่อนที่การสืบหรือก้าวเท้าเดินหน้าถอยหลังและท่าทางที่เป็นพื้นฐานอย่างเสือย่างม้าย่องซึ่งจะเป็นท่าตั้งรับอาวุธหมัดของคู่ต่อสู้และท่าสะกดทับซึ่งเป็นท่าเตรียมพร้อมเรียกขวัญกำลังใจตนเองตั้งตัวรับข้าศึกซึ่งแต่ละคนก็ตั้งใจกันเป็นอย่างดีและทำให้รู้สึกหวงแหนศิลปะแม่ไม้มวยไทยมรดกของประเทศไทย
เรียนตอนแรกก็ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้อะไรครับ ก็เรียนไปเรื่อยก็ฝึกฝนจากครูผู้สอนครับ ก็ จนทำท่าได้ครับ
เราชอบไหมคะ
ชอบครับเป็นการออกกำลังกายด้วยครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นี่ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
วันนี้ได้เรียนรู้ได้เรียนรู้ท่า เดินหน้าถอยหลังครับ แล้วก็ท่าจบมวยครับ
อ๋อแล้วเราคิดว่าเรามองว่าเราจะต่อยอดไปเป็นอย่างอื่นไหมคะ เช่นเป็นเป็นนักกีฬา
ถ้านานไปก็อาจจะต่อยอดเป็นนักกีฬามวย
สาระน่ารู้จากรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพวันนี้ ขอนำเสนอรถถังหลัก เค ทู Black Panther ของกองทัพบกเกาหลีใต้ ซึ่งถูกจับตามองว่าเป็นรถถังแห่งอนาคต ซึ่งรถถังหลัก เค ทู Black Panther นี้จะมีขีดความสามารถและมีคุณลักษณะเฉพาะอย่างไร ติดตามชมค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ปรากฏข่าวสารที่สร้างความสนใจให้กับวงการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของโลก โดยกระทรวงกลาโหมโปแลนด์ได้ประกาศว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพบกโปแลนด์จะได้รับมอบรถถังหลัก เค ทู Black Panther จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คันจากบริษัท ฮุนไดโรเทม ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตยุทโธปกรณ์ทางทหารของเกาหลีใต้ ทำให้เป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งว่าเกาหลีใต้เริ่มต้นการพัฒนารถถังหลัก เค ทู Black Panther อย่างไรให้ได้รับการยอมรับจากประเทศต่างๆ เกาหลีใต้มีแนวคิดพัฒนารถถังหลัก เค ทู Black Panther ให้เป็นยานรบแห่งอนาคต โดยการต่อยอดจากการพัฒนารถถังหลักตระกูล เค วัน ซึ่งถือเป็นรถถังต้นแบบ และให้บริษัทผลิตยุทโธปกรณ์ทางทหารในประเทศเป็นผู้พัฒนาระบบอาวุธและอุปกรณ์ประจำรถเองทั้งหมด การพัฒนารถถังหลัก เค ทู Black Panther ได้รับการช่วยเหลือด้านการออกแบบจากบริษัท Chrysler Defense สหรัฐ ซึ่งต่อมาถูกแปรสภาพเป็นบริษัท General Dynamics Land Systems ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถถังขนาดเบา เอ็ม พี เอฟ นั่นเอง และรถถังหลัก เค ทู Black Panther ถูกนำออกมาเปิดตัวครั้งแรกในงานแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ เอ เด็กซ์ สองศูนย์ศูนย์เก้า ซึ่งจัดขึ้นณกรุงโซลเกาหลีใต้ บริษัทฮุนไดโรเทมได้ผลิตรถถังหลัก เค ทู ให้กับกองทัพบกเกาหลีใต้ ใช้งานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับคุณลักษณะเฉพาะตัวที่สำคัญรถถังหลัก เค ทู ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าจากบริษัทดูซาน พี เอส ที เกาหลีใต้ มีความเร็วสูงสุด เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้ความเร็วในภูมิประเทศได้สูงสุด สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขนาดรถมีความยาว สิบจุดแปด เมตร กว้าง สามจุดหก เมตร น้ำหนัก ห้าสิบห้า ตัน ติดตั้งปืนใหญ่ แอล ห้าสิบห้า ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และติดตั้งปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ด้านบนหลังคารถอีกหนึ่งกระบอก รถถังหลัก เค ทู Black Panther มีพลประจำรถ สาม นาย และมีการติดตั้งระบบควบคุมการยิง เชื่อมโยงกับระบบ Millimeter Band Radar ที่มุมด้านหน้าของป้อมปืน ร่วมกับเลเซอร์ วัดระยะและระบบตรวจวัดความเร็วลม รวมทั้งมีกล้องสร้างภาพความร้อนทำให้สามารถล็อกเป้าหมายเมื่อตรวจจับได้และติดตามเป้าหมายเฉพาะได้ในระยะถึง เก้าจุดแปด กิโลเมตร ความสำเร็จของเกาหลีใต้ในการพัฒนารถถังหลัก เค ทู Black Panther เกิดจากการพัฒนาและส่งเสริมบริษัทผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ภายในประเทศ การเปิดรับเทคโนโลยีจากประเทศมหาอำนาจ การพัฒนาร่วมกันและเทคนิคการประชาสัมพันธ์ และเปิดตัวในงานแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพ ปัจจุบันนอกจากโปแลนด์แล้ว ทูเคีย เปรู และโอมาน ได้จัดหารถถังหลัก เค ทู Black Panther เข้าประจำการในกองทัพ ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเกาหลีใต้ ที่มีความเจริญก้าวหน้าในระดับสูง มีความเป็นมาตรฐาน และเป็นที่ยอมรับจากทั่วโลก ติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพ ซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหาร และความมั่นคงในมิติต่างๆ ที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป
สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยเอ็ด ยู เอส เอส Nautilus เรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์ลำแรกของโลก ซึ่งเป็นของราชนาวีอเมริกัน ออกเดินทางสู่ใต้ผืนน้ำแข็งอาร์กติกบริเวณขั้วโลกเหนือ โดยผู้บังคับการเรือวิลเลียม อาร์ แอนเดอร์สัน พร้อมลูกเรือ หนึ่งร้อยสิบหก นาย ใช้เวลา เก้าสิบหก ชั่วโมง ในระยะทาง สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ที่ดำอยู่ใต้ผืนน้ำแข็ง เรือลำนี้ก็ไปโผล่อีกครั้งที่เกาะกรีนแลนด์ ดินแดนปกครองตนเองของประเทศเดนมาร์ก เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมปีเดียวกัน นับเป็นเรือดำน้ำลำแรกที่สามารถแล่นผ่านขั้วโลกเหนือได้สำเร็จ วันนี้ในอดีต สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จทรงเป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการหลวง สี่สิบเก้า ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ทั้งนี้โครงการหลวง สี่สิบเก้า น้ำพระทัยจากฟ้าสู่ดิน จัดขึ้นภายใต้แนวความคิดสืบสานรักษาต่อยอดอย่างยั่งยืน เพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวง ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ในอดีต สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี ณ วัดช่องลม อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการ วี อาร์ Soldier ในวันนี้ ช่วงต่อไปรับชมสารคดีฟ้าห่มดินและข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันปวีณาศรีบัวชุมขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ